โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้ก็ กลับมาอยู่ในช่อง เอ็ม แฮมพระเจ้ากันอีกแล้วนะซึ่งวันนี้ ผมจะมา ผมจะมาดาวน์โหลดเกมที่ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ โค้ดบ๊อบเนี่ย
ตามมาค่ะ
เนี่ยนะครับที่ผมเคยบอกเพื่อนไว้
ตามมานี่ค่ะ ไปผมลมแตก
เนี่ยนะครับ ที่ผมเคยบอกเพื่อนไว้นะครับ เนี่ยครับ คือผมก็ ติดตั้งมาแล้วแหละแต่มันมีการอัปเกรดใหม่คือ อะไร อ่านไม่ออกโอเคเข้าไปเล่นกันเลย let's go โอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ้าว อะไรวะ เป็นอะไร เอาเข้ามา โอ้ยต้องเริ่มใหม่ ระดับหนึ่ง ว่า
ใส่รองเท้าให้มัน
ไม่ <laughs> เออ เดี๋ยวก็
ถ้ามันถ้ามันใส่ให้มันมันจะทำให้มันมีไฟ
เดี๋ยวผมจะ นั่งเล่นเกมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเกมนี้นะเกมนี้เป็นการ การอัปเกรดคือจะมี จะมีการ เข้าเกมแบบใหม่นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วแหละ
บ้าน บ้าน มาอยู่คน
ซึ่งผมก็ ขอไปก่อนนะ
ไปด้วย
ขอไปนั่ง ขอไปนั่งข้างนอกก่อน ไม่รู้ว่า ว่า ว่ามันจะขึ้นยังไง นี่นะคะฉากเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ฉากเข้ามา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนที่ฉากเข้ามาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ
โอ้ย
เปิดเสียงก่อนโอเค โอเคปิดเสียงดีกว่า ดี เสียงจะได้ดี
มันไม่ได้ทำไม
เปิดเสียงนิดหน่อยโอเค เราก็จะเข้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมดูด้วยนะครับเพราะว่า เพื่อนผมอยากเล่นเกมนี้มากเป็น เป็นเกมนี้นะ ผมก็ จะรีวิวเกมนี้ให้ดูนะครับชื่อเกมนี้ชื่อว่า
รีวิวให้ด้วย
Ghost Box นะครับ
รีวิวให้ด้วย
ไม่ได้คุยด้วย โอเค ผมก็จะ เป็นอวตารนะคะ
ยังไม่ได้ออกออกมาแล้ว
เพราะว่า เพราะว่าผมจะ จะเป็นผมจะเอาคนนี้นะครับซึ่ง ผมชอบเล่นแบบเอาเพลงมานะครับ เนี่ยมีดับเบิล แล้วเราก็จะจับตูด หรือ เราจะจับ เราจะจับ เราจะจับอุจจาระ
อุจจาระจะขี้
เราจะจับตูดแล้วก็ไปชนกำแพงพุ่งพุ่งเราจะจับ ตูด พุ่งนี่ไงชนแรงๆเป็นยังไง ไม่เข็ดอีกเหรอโดนนี่
ไม่เสร็จ
พุ่งเป็นไงเป็นไง พอยังยังไม่พอยังไม่พอมานี่มานี่มานี่
ยัง
โดนน้ำเข้าไปเลย เออพุ่งกระจายเข้าไปในน้ำเลย เราก็จะพาไปที่อีกที่หนึ่งนะซึ่ง เป็นที่ที่ผมยังไม่เคยเข้าไปในบ้านเลยนะครับ ซึ่งผมจะโยนไปเลยเพราะว่าผมขี้เกียจ ไอ้นี่ มันตายแล้วแหละเออ เอาตัวใหม่เลยเริ่มใหม่เลยตัวใหม่เลยเอ้ผมอยากรู้จังเลยถ้าบอยแบนด์มา มาโดน มาโดนปืนเทพอันนี้ล่ะ สามสองหนึ่ง จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ไม่เป็นไรเลยว่ะไม่จะทดสอบทำ เอาโอเคครั้งนี้จะ เอาปืน ปืน อาร์ พี จี ไหนลองดูซิว่าจะตายหรือเปล่า โอ้ไม่เห็นตายเลย เป็นตัวอะไรวะเนี่ยทำไมบอยแบนด์มัน เอาเอาอีกรอบหนึ่ง ทำไม่ได้นี่คือเอาปืนไม่เล่นกันเลยปืนไม่เล่นกันปืนไม่เล่นกันเอาปืนไม่เล่นกัน
เราไปดูลิฟต์ก่อนนะ
ใช้ปืนไม่เล่นกัน ปืนไม่เล่นกันผมก็ไม่รู้นะว่าพูดยังไง เพราะว่าผมฟันหลอแล้ว เอาเฮ้ยเอา เอา เมื่อไหร่จะตายวะ มานี่เลยมานี่ เอ้ยผมจะดึงไอ้เจ้านี่โอ้ย โอ้โหไหน ขอลอง ใช้ปืนหมัดเทพเจ้าหน่อยดิ ใช้ปืนเทพเจ้าหน่อยเป็นไง โอ้ยผมวิ่งไม่สุดอะวิ่งไม่สุด
เดี๋ยว
วิ่งไม่สุด สปีด
ขอบคุณค่ะพี่ชายก่อน
โอเค
หอมแก้มพี่ชาย
วิ่งสุดแล้ว โอ้ยยังไม่เจ็บเลย
ดีใจค่ะ
เนี่ย ลองต่อสู้กับบอยแบนด์นี่ลองต่อสู้กับบอยแบนด์ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าต่อสู้กับบอยแบนด์จะเป็นยังไงบ้าง อืมอาบิดาบอ ผมจะจ่อยไอ้นี่ แล้วก็จะโยนโยนมันลงน้ำดูซิว่าจะเป็นยังไง
ลูกน่ารักมากอ่ะพี่จิมบอกอยากกินนมจัง
เดี๋ยวไหนผมขอลอง
เออเดี๋ยวจิมให้พี่จิมบอกว่า
ผ่านไปสัก โอเค อ้าวเครื่องผมเป็นอะไร รออีกประมาณ หนึ่งนาที โอเคนะรออีกประมาณ ไม่ได้ผลเลยอ่ะ ถ้างั้นผมขอลบไอ้เจ้าพวกนี้ก่อน ก็ไม่แน่ใจนะว่า
ได้ไหมเธอ
ปืนไม่ได้กันกับปืนอะไร อาร์ พี จี เออใช่ อาร์ พี จี ซึ่งมันจัดการไม่ได้นะครับ ปืนที่โหดที่สุดในจัดการมันไม่ได้ไอ้บอยแบนด์เนี่ย ไอ้บอยไอ้บอยแบนด์ตัวเนี้ย ผมจะต้อง เออโยนมันลงน้ำ ปุ้มเป็นไงเรา ไหน
โอ้ยมันหยุดคุยได้แล
ล้องดูซิว่าจะเป็นยังไง
ว
ถ้าผ่านไปอีกประมาณเท่าไหร่วะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะผ่านไปกี่นาที หรือหนึ่งหรือหกสิบวิไม่ตายเลยอ่ะ ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมบอยแบนด์มันถึงแข็งแกร่ง เออผมก็สงสัยอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้ แป๊บนึงบอยแบนด์มันนี่ก่อน เอ้าโอ้โห นี่นะ ไอ้บอยแบนด์ที่มันแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าโดนน้ำอีก ประมาณ สองสามนาทีอ่ะ มันจะตาย ผมก็สงสัยอยู่ตอนนี้แบตผมก็สามสิบสี่แล้ว ผมต้องรีบทำคลิปอยู่ ยิ่งทำคลิปยิ่งบอยแบนด์มันหนีเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวหนีลงน้ำเนี่ย โอ้ย โง่มาก โง่โคตรเลย โอเค เราก็จะไป เราก็จะต่อสู้กับไอ้พวกนี้นะครับผม ผมจะต่อสู้กับไอ้พวกนี้นะครับ เอาใช้ลองใช้ปืนเทพเจ้าหน่อยดิ จะไปนั่ง ใช้ปืนเทพเจ้า โอ้โคตรหมัดโคตรแรงเลย แล้วจากนั้นก็ ไป ตรงที่เสา ขา กระแทกเลย แล้วจากนั้นก็ไอ้พวกนี้มันมาทำไม แล้วจากนั้นก็ ไปโดนนี่ซะ แล้วจากนั้นพวกมันก็มาหาเรา แล้วจากนั้น แล้วจากนั้นไอ้นี่ก็จะต้องโดน หมัดเทพพิฆาต หมัดเทพพิฆาตมีด้วยเหรอ ไม่น่ามีนะ ไปลองไปโดนน้ำ โหลดน้ำไปแล้ว
คิดตังค่ะ สั่งของยี่สิบบาทค่ะ ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
โอเค ไอ้พวกนี้ต้องโดนอันนี้ซะหน่อย มานี่เลย เด็กดื้อต้องโดน อันนี้เออ เป็นไงหัวกระแทก เจ็บไหม เข้าไปเลย
ค่ะได้หอมไปได้ยัง
เราก็จะไปหามันนะครับ
วันนี้เป็นวันลดโลกร้อนนะคะทางร้านจะคิดค่าถุงถุงเล็กสองบาทถุงใหญ่ห้าบาทของลูกค้ามาส่งใช้
ผมโยนมันก่อน เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยลงน้ำอีกแล้ว มานี่ก่อน เมื่อกี้ผมผมผมมองมันเหมือนผู้ชายซะอีกนะ แต่ไม่ใช่เลยอะ ไหนขอลอง ไม่เอาดีกว่า สาม สองหนึ่ง ตายซะไอ้ตูดมึก โอ้โห ทุกคนดูสิ ทุกคนดู โอ้ย ผมไม่อยากเห็นสภาพเนี่ย อ้าว โอเค ต่อมาก็จะเป็นไอ้พวกดื้อๆนะ เออ ผมไปหาก่อน ว่ามันอยู่ไหน ผมว่ามันหายไปแล้วหรือเปล่าอ่ะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเกม เกมที่ เกมไอ้นี่นะฮะไอ